คำสอนพ่อกลั่นมาจากความรัก คำสอนพ่อประจักษ์ให้เราเห็น คำสอนพ่อสอนเราทุกเช้าเย็น คำสอนพ่อหวังเห็นเราทำดี บอกรักพ่อในวันที่ยังมีพ่อ อย่ามัวรอจนตัวท่านจากไปไหน ควรหันมาดูแลท่านไม่ห่างไกล คอยใส่ใจมอบความสุขเพื่อตอบแทน พวกหนูรักพ่อนะคะ คำสอนพ่อกลั่นมาจากความรัก คำสอนพ่อประจักษ์ให้เราเห็น คำสอนพ่อสอนเราทุกเช้าเย็น คำสอนพ่อหวังเห็นเราทำดี บอกรักพ่อในวันที่ยังมีพ่อ อย่ามัวรอจนตัวท่านจากไปไหน ควรหันมาดูแลท่านไม่ห่างไกล คอยใส่ใจมอบความสุขเพื่อตอบแทน พวกหนูรักพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ